สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องน่าสนใจนะคะ เป็นแนวคิดจากหนังสือ The Subtle Art of Not Giving a Fuck ของ Mark Manson ค่ะ เราดูจากบทความที่สรุปกับวิเคราะห์มาอีกทีนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ก็น่าสนใจครับเล่มนี้
คือเป้าหมายเนี่ยไม่ใช่จะบอกให้เราแบบไม่ต้องแคร์อะไรในโลกนี้เลยนะคะ แต่เหมือนกับเอ่อบทความเขาพยายามจะชวนให้เราสำรวจเรื่องการเลือกอะค่ะ ว่าจะแคร์อะไรอย่างมีสติ เพื่อให้ชีวิตมันมีความหมายมากขึ้น
อือหือ ใช่เลยครับ คือบทความเขาชี้ไปที่แก่นสำคัญเลยนะว่าแบบชีวิตมันไม่ได้มีแต่เรื่องบวกๆอย่างเดียวไงครับ
ค่ะ จริงค่ะ
การยอมรับความจริงข้อนี้ได้ก่อนเนี่ย อืม มันเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะ ที่จะทำให้เราเริ่มคิดว่าไอ้โควต้าการแคร์ที่เรามีอยู่น้อยนิดเนี่ย จะใช้มันยังไงให้มันฉลาด ให้มันคุ้มค่า
โอเค งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ ประเด็นแรกที่บทความเขาพูดถึงคือเรื่องการเลือกคุณค่าหรือ values ที่มันถูกต้องนะคะ
ครับผม
เขาบอกว่าไอ้ความทุกข์ของเราส่วนใหญ่อะค่ะ มันไม่ได้มาจากปัญหาโดยตรงด้วยซ้ำแต่มาจากการที่เราไปยึดติดกับค่าที่วัดความสำเร็จแบบผิดๆเอ่ออย่างเช่นต้องดัง ต้องรวย ต้องมีคนชอบเยอะๆ อะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ แล้วพอไปยึดอะไรแบบนั้น มันก็ทุกข์ง่าย เพราะมันคุมไม่ได้ไงครับ
แล้วในบทความเขามีตัวอย่างไหมคะว่าไอ้คุณค่าที่ควบคุมได้จากข้างในเนี้ยมันหน้าตาเป็นยังไงต่างจากความรวยความดังยังไงบ้าง
มีครับ ชัดเจนเลยคือบทความยกตัวอย่างคุณค่าภายใน อย่างเช่น ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะ หรือว่าความพยายามในการเรียนรู้การเติบโตอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
สังเกตว่าพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เอ่อควบคุมการกระทำของเราได้โดยตรงไงครับ ไม่เหมือนชื่อเสียงเงินทองที่มันต้องพึ่งปัจจัยภายนอกเยอะแยะไปหมดเลย
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
การที่เราเปลี่ยนโฟกัสมาที่คุณค่าข้างในแบบเนี้ยบทความเขาวิเคราะห์ว่ามันทำให้เกิดความสุขที่มันมันมั่นคงกว่า ยั่งยืนกว่า เพราะมันไม่แกว่งไปตามลมปากคนอื่น หรือสถานการณ์ภายนอกง่าย ๆ ครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วอีกประเด็นที่บทความพูดถึง ซึ่งก็เกี่ยวข้องกันนะคะ คือเรื่องความทุกข์ ความท้าทายเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อันนี้เหมือนเป็นสัจธรรมเลยนะ
ใช่ครับ บทความเขาเน้นคำพูดของแมนสันเลยที่ว่า ปัญหามันไม่เคยหายไปหรอก มันแค่เปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อย
จริงค่ะ แล้วจุดที่เอ่อทำให้ต้องคิดตามเลยคือบทความบอกว่าคำถามสำคัญจริง ๆ มันไม่ใช่ทำยังไงให้ชีวิตไม่มีปัญหาเลย
ๆ อืม ใช่ใช่
แต่เป็นเรายินดีจะเจอปัญหาแบบไหน คือเลือกปัญหาที่เรายอมรับได้ เพื่อเป้าหมายที่มันใหญ่กว่า อย่างที่บทความยกตัวอย่างเช่น ยอมเหนื่อยออกกำลังกายทุกวันเพื่อสุขภาพดี หรือว่ายอมรับความเสี่ยงทางธุรกิจเพื่อความก้าวหน้า
ถูกต้องครับ คือเลือกปัญหาที่คุ้มค่าที่จะแก้มันนะครับ แล้วบทความก็เชื่อมโยงเรื่องนี้กับหลักจิตวิทยาด้วยนะ อย่าง เอ ซี ที หรือ Acceptance and Commitment Therapy
อ๋อ เอ ซี ที ที่เน้นการยอมรับ
ใช่ครับใช่ คือแนวทางนี้เขาเน้นให้เรายอมรับความคิด ความรู้สึกด้านลบที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แล้วก็มุ่งมั่นลงมือทำในสิ่งที่มันสอดคล้องกับคุณค่าที่เราเลือกไว้จริง
อืม
ๆ ซึ่งบทความก็ชี้ว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันนำไปสู่สุขภาวะที่ดีกว่าการพยายามบังคับตัวเองให้คิดบวกตลอดเวลาซะอีกนะ ซึ่งบางทีมันฝืนธรรมชาติเนี่ย
โห ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้มาดูอีกมุมที่บทความเขาเน้นมาก ๆ เลยคือเรื่องการยอมรับความธรรมดาของตัวเอง
ครับ อันนี้ก็เหมือนสวนกระแสสังคมนิด ๆ นะ
ใช่ค่ะ บทความวิเคราะห์ว่าแมนเซนเนี่ยเขาเหมือนวิจารณ์วัฒนธรรม คิดบวกปลอมๆ ที่ชอบบอกว่าทุกคนต้องพิเศษ ทุกคนต้องสุดยอด
อ่าฮะ แล้วมันทำให้คนที่รู้สึกว่าตัวเองธรรมดาธรรมดาเนี่ยรู้สึกแย่ไปอีก
ใช่เลยค่ะ แต่บทความบอกว่าการยอมรับว่าเราก็ธรรมดานี่แหละ คืออิสรภาพเลยนะ
อิสรภาพยังไงครับ
คือพอเรายอมรับได้เราก็เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แบบเอาเป็นเอาตายไงคะ แล้วก็หันมาโฟกัสกับการลงมือทำในสิ่งที่เราทำได้จริง ๆ แต่เอ๊ะมันฟังดูขัดขัดๆกับการที่เราต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเหมือนกันนะคะ บทความเขาอธิบายเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ บทความเขาอธิบายดีครับ คือการยอมรับความธรรมดาในที่นี้เนี่ย มันไม่ใช่การบอกให้เราหยุดพัฒนาตัวเองนะ
อ๋อไม่ใช่แบบนั้น
ครับ แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากแรงกดดันที่ไม่จำเป็นมากกว่า แรงกดดันที่ว่าเราต้องพิเศษตลอดเวลา ต้องเก่งเหมือนคนนั้นคนนี้ ตามมาตรฐานสังคม ตามภาพลักษณ์ที่คนอื่นสร้าง
ค่ะ
พอเราปลดตรงนี้ได้ เราก็เอาพลังงานไปโฟกัสกับการเติบโตในแบบของเราจริง ๆ บนพื้นฐานความเป็นจริงที่เราเป็นอยู่ ไม่ใช่การวิ่งแข่งในสนามที่มันไม่มีวันจบสิ้นนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย ทีนี้ถ้าเราไปต่อประเด็นสุดท้ายที่บทความหยิบยกมา อันนี้ก็คมมากคือความรับผิดชอบ มันไม่เท่ากับความผิด responsibility does not equal fault
ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกแกนหลักเลย
บทความเขาเน้นว่าแม้บางเรื่องแย่ ๆ ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ความผิดของเราเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เราก็ยังต้องรับผิดชอบนะคะ ในการเลือกวิธีที่เราจะตอบสนองกับมัน
อืม อันนี้สำคัญมากครับ คือเราเลือกไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา แต่เราเลือกได้ว่าจะตอบสนองยังไง
ถูกต้องค่ะ แล้วบทความก็มองว่าการเติบโตที่แท้จริงเนี่ย มันคือการที่เราเลิกโทษนู่นโทษนี่โทษคนอื่น โทษสถานการณ์ แล้วหันมาจัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา ว่าเราจะรับมือกับมันยังไง จะทำอะไรกับมันได้บ้าง
ใช่เลยครับ แล้วบทความยังพูดถึงงานวิจัยที่มาสนับสนุนแนวคิดเรื่องการเลือกแคร์ การรับผิดชอบพวกนี้ด้วยนะ อย่าง Harvard Study of Adults Development ที่ทำกันยาวนานมาก
อ๋อ ที่ศึกษาเรื่องความสุขระยะยาวเหรอคะ
ใช่ครับ เขาพบว่าปัจจัยสำคัญอันหนึ่งของความสุขในระยะยาวคือ คุณภาพความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งมันต้องอาศัยทั้งการเลือกแคร์และการรับผิดชอบในความสัมพันธ์นั้น
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วก็มีพูดถึงแนวคิดเรื่อง decision fatigue ด้วยค่ะ ความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจน่ะ
ๆ ค่ะค่ะ เคยได้ยินอยู่ค่ะ
คือการที่เราต้องตัดสินใจเรื่องจุกจิกเยอะแยะไปหมดทั้งวันเนี่ย มันใช้พลังงานสมองเยอะมาก การที่เราเลือกที่จะแคร์ให้น้อยลง ในเรื่องที่ไม่จำเป็น มันก็เหมือนช่วยประหยัดพลังงานสมองไว้ใช้ตัดสินใจเรื่องที่มันสำคัญจริง ๆ ได้ดีขึ้นค่ะ โอ้ครบเลยนะคะ แล้วทั้งหมดที่บทความวิเคราะห์มาเนี่ยค่ะ ถ้าให้สรุปสั้นๆ เลยมันคืออะไรคะ
ก็คือแนวคิดหลักๆ ที่บทความสกัดมาเนี่ย มันไม่ใช่การสอนให้เราเป็นคนเย็นชาไม่สนใจใครเลยนะครับ
ค่ะ ไม่ใช่แบบนั้น
แต่เป็นการสอนให้เราฉลาดเลือกใช้พลังงานความแคร์ของเรา ให้มันตรงกับคุณค่าที่สำคัญจริง ๆ ที่เราเลือกเอง ไม่ใช่ใช้ไปเรื่อยเปื่อยตามกระแสสังคม หรือตามความคาดหวังของคนอื่น
อ๋อ เป็นการเลือกที่จะแคร์อย่างชาญฉลาดนั่นเอง
ถูกต้องครับผม บางทีการที่เราจะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง ในโลกที่มันกดดันมากๆ แบบทุกวันนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เริ่มจากการพยายามแคร์มากขึ้นเพื่อให้ทุกคนยอมรับนะ
ค่ะ
แต่อาจจะเริ่มจากการที่เรากล้าที่จะแคร์ให้น้อยลงในเรื่องที่ไม่ใช่สาระสำคัญของชีวิตเราจริง ๆ แล้วก็เอาพลังงานที่เหลืออยู่นั้นน่ะไปทุ่มเทให้กับสิ่งที่มันมีความหมายกับเราอย่างแท้จริงแทน
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลจากบทความนี้นะคะ หวังว่าหลาย ๆ ท่านคงได้ข้อคิดดี ๆ กลับไปลองปรับใช้กันดูนะคะ
ยินดีครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ